กลับหล่มสักตำแซ่บๆ ฮอตออกจีบหนูหน่อย พาลูกไว้กับยาย แตงกวา เปลี่ยนลุคสาวหล่อฮอตเลย แตงกวา จิราพร โพสต์คลิปตำหอยแครงเห็นแล้วน้ำลายสออยากกินเลย เพราะลีลาการตำแซ่บทำเสร็จออกมาหน้าตาน่าอร่อยมากๆอีกต่างหาก โดยระหว่างตำหอยแครงก็ส่งภาษาบ้านคุยกับแม่ เจ้าตัวเผยคลิปพร้อมบอกว่าขอโทษนะครับ ตามภาษาบ้านมาส่งเลโก้ไว้กับยาย ช่วงปิดเทอมครับ คนหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ยกมือครับ โดยคนเข้ามาเห็นคลิปแล้วต่างคอมเมนต์ น้ำลายแตก เป็นตาแซบ น่าทานมากๆค่ะ ชอบลุคบ้านๆ เป็นต้น ก่อนเจ้าตัวจะโพสต์ไปออกรายการจีบหนูหน่อย ของโอ๊ตปราโมทย์พร้อมเผยภาพ โอ๊ตเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดกางเกงกันตรงหน้าเลย พร้อมบอกว่าใจเย็นพี่ นี่น้องนั่งอยู่นะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด